ต่อมาเรามาลองวิเคราะห์ เราจะมาหาปริมาตรของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือสูตรคำนวณนะฮะก็คือตามรูปนี้ก็คือสูตรคำนวณก็จะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ดังนั้นข้อมูลที่จะนำเข้ามานะครับข้อมูลที่จะนำเข้ามาก็คือความกว้าง ความยาวและความสูงนะครับ เราก็จะมาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยแล้วกันนะครับ โปรแกรม หาปริมาตร รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อไปนะครับก็เขียนโดย ก็ใส่เป็นชื่อนักเรียนเอานะครับ ทีนี้เริ่มต้นนะครับก็ print คำสั่ง print ก่อน หาปริมาตร รูปทรงสี่เหลี่ยม มุมฉาก ใส่ชื่อโปรแกรมเข้าไปด้วย สิ่งที่เราจะเอาเข้ามา input นะฮะ ตัวที่เราจะ input เข้ามา ข้อมูลที่จะนำเข้าตัวแรกก็คือ ถ้าตามรูปนี้นะครับคือความกว้าง ความกว้าง ความกว้างก็คือ y นะครับ ก็จะกำหนดตัวแปรชื่อ w แล้วกันนะครับ เท่ากับ input วงเล็บเปิดปิด พิมพ์ข้อความภาษาไทยได้เลยนะความกว้าง ก็ลองรันดูนะฮะ ก่อนรันเราต้องบันทึกก่อนนะครับไปที่ปุ่มบันทึกตรงนี้ แล้วก็ทำการเซฟ แล้วก็รันนะฮะ เห็นไหมครับด้านล่างก็จะปรากฏความกว้างเราก็สามารถพิมพ์ตัวเลขได้เลยนะครับก็ enter คือสิ้นสุด อันนี้ก็คือมีอยู่2บรรทัด ต่อไป ความยาวนะครับ ความยาว length นะครับครูก็จะกำหนดให้เป็นตัว L แล้วกัน ตัว L L เล็ก L ใหญ่ได้หมดนะครับ ความยาว ความสูงต่อไปความสูง ความสูง height จะกำหนดให้เป็น h นะฮะ ตัว h ไปเลยเอาเป็นตัวย่อนะ อันนี้คือข้อมูลที่จะนำเข้าจากพื้นที่รูป หารูปทรงปริมาตรรูปทรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็จะนำเข้าข้อมูลอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับก็คือ ความกว้างความยาวความสูงนะครับต่อไปเมื่อนำเข้าข้อมูลมาแล้วเราจะประมวลผลโดยใช้ ตัวแปร area นะครับ คุณจะประกาศตัวแปรชื่อว่า area ขึ้นมา1ตัว แล้วก็เอา ตามสูตรเลยครับก็คือเอาทั้ง3ตัวนี้มาคูณกันตั้งแต่ความกว้าง คูณ ความยาวคูณความสูง ตัวเล็กตัวใหญ่ต้องพิมพ์ให้เหมือนกันนะครับตัวแปรที่เราประกาศมานะฮะ มิเช่นนั้นแล้ว ผลที่ได้ออกมามันจะ error นะครับถ้าพิมพ์ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น เราต้องพิมพ์ให้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้า ข้างบนเป็นตัว W ตัวเล็กข้างล่างเป็น W ตัวใหญ่นะครับ ก็สังเกตว่า มันจะไม่ไฮไลท์ให้นะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัว W ตัวเล็กเห็นไหมครับมันจะมีไฮไลท์จางๆว่าโอเคเหมือนกันแล้วนะครับ ตัว L เช่นกันนะครับถ้าเราคลิกที่ตัว L นะเห็นไหมไฮไลท์ ตัว H ไฮไลท์เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปเมื่อได้ตัว input มาแล้วเราก็มาประมวลผลที่บรรทัดที่ 7 ก็คือ กว้างคูณยาวคูณสูง เสร็จแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า area นะครับ ทีนี้เมื่อเก็บไว้ในตัวแปรหลังจากที่ประมวลผลเรียบร้อย เราก็จะเอามาแสดงผลนะครับ ปริมาตรรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ ก็ คอมมาแล้วก็ตามด้วยตัวแปรที่ชื่อว่า area นะครับ ก็คือตัวแปรที่เราเก็บ ค่าที่ได้จากการประมวลผลเรียบร้อยลองรันดูนะครับ ว่าจะ error ไหม ลองดูนะ5 6เราก็สมมุติตัวเลขลงไปได้เลยนะครับ7ผลปรากฏ error นะครับ มาดูว่ามัน error เพราะอะไรเนี่ย ที่ error เพราะว่า type error ก็คือมันไม่สามารถคำนวณได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราป้อนเข้ามานั้นมันเป็น ตัวอักษรถึงแม้ว่าเราจะพิมพ์ตัวเลขลงไป แต่ว่า ตัว input ที่รับเข้ามาเนี่ย มันจะรับเป็นตัวหนังสือนะฮะ ดังนั้นเราต้องแปลงจากตัว input ที่เป็นตัวหนังสือให้เป็นตัวเลขโดยพิมพ์ int int เข้าไปข้างหน้าแล้ววงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็มาด้านหลังอีกวงเล็บปิดครอบเอาไว้แบบนี้นะฮะ ครอบเอาไว้แบบนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ บรรทัดที่2นี่ก็ int วงเล็บเปิดแล้วก็ครอบ ปิดเหมือนกันแบบนี้นะครับ int ตัวนี้นะครับจะ เป็นฟังก์ชันที่จะช่วยให้ในการแปลงนะครับเป็น ตัวเลขที่เราป้อนเข้ามานั้นจาก ชนิดที่เป็น string นะครับให้เป็น integer หรือตัวเลขนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ลองคำนวณ ใหม่นะครับ ลองทดสอบโปรแกรมใหม่อีกรอบนึง ว่า 5 ยาว 6 สูง 7นะครับเห็นไหมครับคำนวณเรียบร้อยก็ได้ปริมาตรตามที่ต้องการได้เลยนะฮะ ดังนั้นก่อนที่เราจะ ให้คำนวณเลยเราต้องมา ใส่ตัว แปลงตัวนี้เข้าไปก่อนเพื่อว่าที่จะให้ ตัวภาษา Python นั้น แปลงเป็นตัวเลขที่จะคำนวณได้นะครับ อันนี้ก็หวังว่าเป็น พื้นฐานเอาไปต่อยอด ให้กับนักเรียนได้ใน ตัวต่อไปนะครับ